สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะกับสาวใต้ชวนกินเพลินจ้าวันนี้สาวใต้จะชวนมากินตำทะเลนะคะนี่จ้ามาเป็นถาดเลยนะจ๊ะตำทะเลปูมา ใส่หมึกนะคะ ใส่ปลาร้าแนะนำนะคะ เป็นเลนๆเลยนะคะแล้วก็มีหมูทอดด้วยนะคะ แล้วก็ผักวันนี้สาวใต้ก็มีแครอทนี่ค่ะ มีแครอทแล้วก็มีมะระขี้นกนะคะชะอมถั่วแล้วก็มะระจีนแล้วก็นี่ค่ะ นี่ค่ะ ไอ้หน่อไม้ฝรั่งนะคะนี่ค่ะ แล้วก็กระเจี๊ยบเคี้ยวนะคะ นี่จ้านี่ค่ะผักของสาวใต้วันนี้มีแค่นี้นะคะมาจ้าเพื่อนๆมากินกันเลยนะคะกับสาวใต้ชวนกินเพลินจ้า
เอา
สาวใต้ฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะทางไทยทางต่างประเทศนะคะภาคใต้เหนือกลางอีสานนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้สาวใต้ชวนกินเพลินเลยนะคะมาจ้าพี่น้องนะคะมากินด้วยกันกับสาวใต้เลยจ้ามาจ้าลุย
เอากล่อง แล้วกล่องข้าวใช่ไหม เอาไว้ใช่ไหม
ใช่ ข้าวผัด ถูกไหมอะ
แค่น้ำก็ได้แรงแล้วค่ะเพื่อนๆมาค่ะ
มาอย่างไหนเว้ย เมื่อวานยังไม่
แครอทกรอบๆเลยค่ะ
สั่ง
ไว้พอแล้ว
เนี่ยปูมานะคะปูมาตัวเท่า
เสียแล้วไว้พอแล้ว
อ๋อจริงเหรอ
2 นิ้ว 3 นิ้วได้นะคะ
นึกว่าพูดเล่นนะเนี่ย
สาวใต้ตำเองนะคะวันนี้ตำเองทำเองเลยนะคะ
ไม่กินอะไร
นี่จ้ะ
ของน้องมัน
หนูจะกินคนเดียวหมดเลยเหรอ
มาจากเพื่อนๆสาวใต้ก็อยากกินมือนะคะ
ฮะ
ร้อยว้าค่ะ นี่จ้ะปูมา
ไม่ทอดอะไร
ลุย
ทอดหมูไก่
พี่กินข้าวแล้วกิน
ร้อยค่ะเพื่อนๆมากินด้วยกันนะคะ
ตำทะเล
อยากได้ครับ
อะไรครับ
สาวใต้ทำเองเลยนะคะวันนี้
เอาเลยทำนี้ครับ
ไม่ ร้อยอะไร
ผม
กินแกมกับมะระจีนนะคะครบน้อยๆค่ะ
ตรงนี้มันเรา ไม่ต้องใจเนี่ยปีมาไว้หรอก
เอาซอสไปดิ
ย่า วันนี้เขาไปอยู่แล้วเนี่ยเบียร์
เออโชคดีแล้วพี่แจ้กูบอกว่า
มาค่ะ
หืม
พี่แจ้กูบอกว่าอะไรอย่าไป
ได้แรงพี่น้องเอ้ย
ผมบอกอยู่นี่
แล่มาแล่มันปูในนี้นะคะตัวเล็กๆก็มีมันกันนะคะ
ผมพูด เดี๋ยวนี้นะผมบอกว่าตอนนี้ผมตัวนายนะตัวนี้นายคือผมได้ตัวว่าเลยครับ
เนี่ยค่ะใส่น้ำเข้าไปเลยนะคะ
ตัวใครอ่ะ
พ่อผมเนี่ย
มันไม่หมากนะคะเพราะมันเป็นตัวเล็กนะคะ
หืม
ต่อไปใส่น้ำเข้าไปสดเลยนะคะ
คนแรกตัวถึงมึงกับแก
นี่ค่ะสดเลยนะคะลุย
เขาจะมา
หืม
ช่วยอะไรแก
อ๋อ
โรยมาทานนี่พี่น้องเออ
ไม่เลย
คือว่า
หืม
อะไร
ว่าผมเมา
คือว่าผมเมา
รถผมอยู่นี่ ผมอยากกลัวเนี่ย
มีหมูทอดกันนะคะ
ไหนก็เหมือนกันแก
ก็พูดอยู่เขาเห็นอยู่
ไม่เหมือน
นี่จ้า
เอ้าอยู่นี่เดี๋ยวป้าอยู่นู่นนะแต่ป้าไป
หมูทอดเลยค่ะ แกเผ็ด
ถาม
ข้าวตายกินเผ็ดนะคะ
อยู่ไหนถ้ามันอยู่ประพฤติตัวเราเอง
ร้อยพี่น้องเออสดน้ำไม่หยุดเลย
อยู่ร้อยไหนพี่
ร้อยยี่
เอาดีๆ
ได้เลย
อยู่109 อ่ะ
มะระจีนคมๆ
ไม่ ไปนะ เราน่าจะ
ร้อยค่ะ
ไปวินอีกเลย
ใช่
ฮะ อยู่ประมาณ109อ่ะต่อยผมไหมผมตาต่อยได้ไม่สู้
ใครอ่ะ
ที่ทำงานสาวใต้จะดังเลยนะคะเพราะว่าสาวใต้อยู่กันหลาย
ก็ผมเดียวที่เรา ใจผมอยู่
ไป
คนนะคะ
ไหมเอาอะไร
เวลาสาวใต้ทำคลิปก็ขออภัยทุกๆคนด้วยนะคะที่ว่าเสียงดังนะคะ
น้องเดีย
อยู่หลายคนค่ะ
ทุ่มแล้วครับ
เอาแกจะไปไหน ทำงานที่
ฮะ
ร่วมไปที่สวนหัว
อะไรมันแกจะกินเยี่ยม
มันที่ว่าอยู่ใน
เอาไปเยี่ยม
กระดองปูนี่ร้อยนะคะเพื่อนๆสาวใต้จบอ่ะ
กินเหล้า
จริงเหรอ
วันนี้ปูไม่ไข่
แล้วมัน
มาค่ะสดเลยค่ะ
กลัวอะไรเนี่ยแค่หมูเนี่ยถ้าพี่กลัวบ่อยมันไม่ดีหรอก
ได้เลย
ทำเป็น
พี่น้องเอ้ย เคยหลอกกรอบๆจ้ะ
พี่ยาผีไปนอนแกกลัว กลัวไม่ได้โดนทิ้งไปว่าเข้ามาทันที
กินกับหมูทอด
ที่ว่าโดน
สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
เออต้องแบบต้องเจ๊
เจ
ลงรถ
อร่อย
ข้าวอะไร
เอาเจแล้วลงเหรอ
มาเป็น
ครับข้าวอะไร
ทอดๆเลยนะคะ
ผมใจผมมาพี่ยา
ไม่ถ้ากินบอกว่าถ้ากินข้าวไข่เจียวนี่
นี่ก็แบ่งให้เพื่อนๆกินบ้างแล้วฮะ
พี่ยาขอโทษหน่อยพี่ยารู้ผมใจได้
พอเยอะมากเลยมาเป็นทอดเลยค่ะ
พี่ยารู้จักผมมาหลายปีแล้วพี่ยา
ของเจใช่ไหม
ให้เพื่อนๆกินบ้าง
ของเจลงรถใช่ไหม
ใช่
ตอน
แย่คนเหรอ
หน่อไม้ฝรั่งที่เขาไปพัดได้นะคะนี่ค่ะกินดิบก็ได้นะคะเพื่อนๆมีประโยชน์นะคะ
เบิร์ด ไม่ เดี๋ยวด่าพี่ผมเบาเดี๋ยว
อร่อยค่ะ
เบิร์ดแต่หมูทอดเหรอ
กินมือได้แรงกับเพื่อนๆนะ
มันได้หมูตัวไหนครับ
กูแบบ
กดน้ำไปด้วย นะคะ ได้แรงพี่น้อง
พี่ยา
ใครเดี๋ยวไม่ได้กินข้าวที่นะคะมากินได้ค่ะ นี่มือเที่ยงของสาวใต้นะคะสั่งเช้าถักเที่ยงของสาวใตายเลยนะคะ
<laughs> โอ้มาเดินไกลจริงวันวันเดียววัน
งั้นกินเขากินด้วย
มาค่ะ
นี่แต่
มากินกับสาวใตายเลย
ได้ที่ว่าไป
งั้นเขากินด้วย
นี่จ้ะลุย
เอ็ม
เอองั้นเขากินด้วยเลย
เรียบร้อยนะ เดิน
กรอบเหรอกินดิบได้นะคะ
ข้าวลูก
ค่ะคลิปหลังนี้จะไม่ค่อยได้ยินเสียงสาวใต้นะคะ เพราะว่า อัดวิดีโอแล้วมันผิดพลาดนิดหน่อยนะคะเนี่ยค่ะ เรามากินกันต่อเลยนะคะ กินปู ได้แรงค่ะพี่น้องเอ้ย เสียดายมากเลยเสียงคลิปไม่มีนะคะ เสียงกินก็ไม่มี สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ได้แรงเพชรก็เพชรค่ะ แต่ก็กินค่ะสาวใต้ชอบกินเผ็ดค่ะ กินกับหมูทอดนะ ได้แรงพี่น้องเอ้ยเผ็ดเผ็ด มันเป็นลูกปูนะคะ ลูกปูเล็กๆอะค่ะ นี่ค่ะปูขนาดเขียวพอดีคำเลยนะคะ เด็กข้างหลังแล้วเนาะ อย่ามากินปูกับสาวใต้กันนะวะนะ บีบมะนาวค่ะเลยค่ะ มีน้ำนะคะมีน้ำแต่มะนาวนี่สาวใต้แค่หั่นแล้วก็ใส่ลงไปนะคะไว้บีบทีหลังนะคะ สดน้ำค่ะได้แรงค่ะ ได้แรงนี่ค่ะ นี่ค่ะลูกมะละ คมๆนะคะสาวใต้เป็นกินเป็นครั้งแรกนะคะสาวใต้พักครึ่งเอาเม็ดมันออกเลยนะคะ ไม่ได้แช่เกลืออะไรนะคะ ลองแล่นะคะว่าคมแค่ไหนนะคะสาวใต้จะกินได้ไม่ได้นะคะ มาลองแล่กันนะคะ เขาว่าคมกันนะคะมาค่ะลุยเลยค่ะ แล่ข้างหลังนะหนูสไปเดอร์แมน ลิง สาวใต้จะผักอยู่ข้างหลังนี้นะคะ ลิงส่วนมากจะมา มีมังไม่มีมังนะคะมากวนอยู่แบบนี้ค่ะ จะมากินปูก็สาวใต้นะวะ <laughs> ร้อยพี่น้องเพชร เคี้ยวได้ทั้งตัวเพื่อนๆเนอะปู มะละคมๆนะคะ ลุยเลยค่ะ มาทานพี่น้อง จะบอกว่าคมปีแรกก็ไม่เชิงว่าคมเท่าใดนะคะกินได้นะคะกินได้สดน้ำเลยค่ะ กินได้ ได้แรงพี่น้อง แครอทก็กรอบๆแต่ว่าเสียงไม่ใครได้ยินนะคะ คลิปหลังนี้สาวใต้จะเล่งเองนะคะ ลองเล่ นี่ค่ะ ชะอม กินกับเส้นมะระนะคะ เอ้ยเส้นมะละกอนะคะ เส้นนี้มะละกอสาวใต้ใส่ นิดเดียวนะคะ ไว้ตำทะเลอะค่ะแต่ว่าลองใส่เส้นมะละกอเลยนะคะ นี่ค่ะ มาตาลุยนี่พี่น้องร้อยค่ะ กรอบๆกินก็จะอมได้แรงค่ะ ร้อยมาทานค่ะ ค่ะ คลิปนี้นะคะ ฝากพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ ฝากมาอย่าลืมนะคะ ฝากมากดไลค์กดแชร์ให้สาวใต้ชวนกินเพลินด้วยนะคะ วันนี้สาวใต้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ